เพิ่นว่าอันเครื่องน้องมวยบักหลายบ่ลืมบัดแม่ตัวเดียวเพิ่นลืมเพิ่นว่า
<laughs>
เออ
เออแม่ค้าจนขอเงิน
โดย
ลืมคิดเด้แบบเราซื้อคนละเทื่อเนาะ
<laughs> เออ
มาเป็นลูกสาวแม่บุญซะ
เป็นแม่นะน้องมวยเนาะ
เป็น เป็นลูกสาวแท้ๆเด้อใด
เอ้ยเป็นลูกสาวข่อยแล้วข่อยแพงไหมข่อย
โดย โดย
ยุงครบเลยข่อยตีโลด
สาวไรลงวันไหวแล้ว
แม่หา
บ่แม่นถิ่มเขาในเรือนแล้วบ่จัก
<laughs>
แม่ในตั้งขี้ลืมบ่ได้ได้แม่
โอ้โอ้ยใจเย็นๆบัดหน้าได้เจ้าหาเสือกคล้องคอไว้เด้อ
เฮาลืมบ่ลี
โอ้ยนั่งสั้นบ่แม่บุญนั่งบ่เป็นได้อย่าตกอ่ะบ๊ายบาย
ไป ครับสวัสดีและสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์สุขุสุคนก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวนวลอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยเนาะมาพบพ่อสาวนวลนี้พ่อแม่พี่น้องสาวนวลก็มาที่บ้านน้องมวยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยฮะก่อนอื่นก็สาวนวลฝากนี่เด้อพ่อแม่พี่น้องฝากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์สุขุสุคนเนาะกดติดตามและก็ฝากกดแชร์กดไลค์พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพื่อมีกำลังใจสู้ต่อเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะโดย อ่ะมื้อนี้ก็ทางสาวนวลก็ได้มากับหมู่กับครูพี่น้องเอ้ยก็อ่ามานำกันเนาะ สามสี่คนมื้อนี้กับผมพี่น้องเอ้ยก็ทางสาวนวลก็สิเข้าไปหาทางน้องหมวยเพิ่นก่อนเนาะพี่น้องเนาะก็ได้ยินข่าวยินข่าวว่าทางน้องเพิ่นได้ร่ำได้เรียนแล้วพี่น้องเอ้ยก็สิไปแสดงความยินดีดีใจนำเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะที่เพิ่นได้อ่าร่ำเรียนต่อพี่น้องเอ้ย โดยเนาะอ่ะจังใดก็ไปรุ่นไปชมกันเลยเนาะพี่น้องเนาะว่าทางน้องมวยเพิ่นเรียนปอใดมอใดเนาะพี่น้องเนาะโดยอ่ะจังใดก็บ่เว้าได้ยายห่างพี่น้องเอ้ยก็ไปหาไปชมพร้อมกับสาวนวลเลยเนาะโดยพี่น้องเอ้ยก็สิไปดินอำน้องมวยกันก่อนเนาะ ตัวโหไปสุดนักเรียน
น้องมวยเลิกสิบสองโมงปลาย
อ่าผู้ใดเด้ใส่เสื้อสีม่วงนี่เนาะงามแท้เด้มื้อนี้เนาะ
ใช่
เสื้อสีม่วงหั้นแหละ
เอาสบายดีเนาะคนเดียวหาโอ้ยสาวนวลนี่เนาะเอาสบายดีเด้อ
<laughs> โดยสบายดีสบายด
คนเดียวหาละว่าเสื้อสีม่วง
ี อ่า เนาะ
บัดลืมเบิ่งกับเจ้าของใส่
โอ้ยฉันบ่
โอ้ยเนาะ
อ่างามแท้น้องหมวยนี่ก็ได้
แต่ฮักว่าเจ้าว่ะ
โอ้ยเป็นหางตาเพลงได้เนาะ
ข่อยอีแล้วสาวนวลข่อยจังอยากมีลูกสาวนะ
โอ้ยเจ้าต้องเอาใหม่ซะแล้วเจ้านะ
เจ้ามีลูกสาว
<laughs>
แม่น้องมวยว่าเอาน้องมวยแทนก็ได้นี่ลูกสาวนี่นะดิ
โอ้แม่นแม่นเนาะ
แม่น้องมวยว่าฝากน้อง
ช่วยกันเลี้ยง
โอ้ยข่อยเฮ็ด
มวยแน่
เนาะ
อยากได้เฮ็ดลูกสาวแหล้ว
เออ เอาแม่
นี่
เอ้าคันเพิ่นให้แฮ่งเอาเลยเจ้า
เอาแม่ เอ้าแม่เพิ่นให้อยู่เนาะเจ้าก็ได้
เลยครับ
<laughs> เลย
จะได้น้องหมวยอันน้อยใจว่าให้กันแม่สิเอาอันน้องหมวยให้แม่บุญ
เลย
ยินดีเนาะน้องหมวยเนาะอ่า
เออ คักๆพี่น้องเอ้ยเว้าหยอกเว้าใยกันไปเนาะเออ
อืม นับถือกันไปบ่เป็นหยัง
เออบ่ให้ถือบ่ให้สากันเด้อเนาะ
แม่นแม่น
เมื่อยยืนก็นั่งเอาอีหล่าพากันมานั่งเตียงก็ได้
อืมนั่งเตียงพี่ไปย่างได้กลัวยืนเอาเออ
อย่ามานั่งเตียงเพีย คันว่าเมื่อยคะน้องหั้นดอก
อ่าโตเป็นชาวนักเรียนได้บัดนี้เนาะ
เตียงก็ เตียงก็ค้อยซ้ำบาดนี้
สาวนักเรียนมสี่บ่
เอ้า ผู้ใหญ่นั่งค้อยเด็กน้อยนั่งโนนแม่ใหญ่เดะ
เอ้า
เอ้า แม่ใหญ่นั่งค้อย ข้อยผู้น้อยมานั่งอยู่โนนเดะสะนวน
มาพี่มาพี่เออ
โดย
อาพี่น้องเอ้ย
คักๆเนาะ ดีใจนำทางน้องหมวยเพิ่น เราก็ได้โอ้
ดีดีดี พี่น้องเพิ่นได้ร่ำได้เรียนเนาะ
แม่นแม่นแม่น
มสี่บ่ล่ะ
ม. สาม
มสาม
โดย
มต่อมสามคือเก่าบ่
อั่น แม่นหยังก็ไปมื้อเช้านี้เพิ่นให้เรียน ม. สอง ก่อนบ่
บ่แม่น ทำอิฐน่ะ เราว่าสิเข้า ม. สอง แล้ว แต่ว่าเห็นหมู่อยู่ห้องแล้วย่างไปหาหมู่อยู่ห้อง บ่รู้ว่าเพิ่นติแต่งโดนแล้ว
อืม
บัดนี้นั่งเลย
เอ้า เข้าห้องผิดบ่นี่
อา อาจารย์เข้ามาแล้วบ่ได้ว่าหยังก็เรียนเลยบัดนี้ บัดนี้ก็ชั่วโมงที่สองอาจารย์ย่างเข้ามา เข้ามาก็ อิหยัง อาจารย์ครูประจำห้องนี่แหละเชิญน้องไป ไปเว้านำนี่แหละ ไป แล้วเพิ่นก็ถามว่านางดวงพรบ่นี่ โดย แม่นแล้วนางดวงพร อั่น เจ้าย้ายมา อั่น เจ้าย้ายมาบ่ บ่แม่น น้องเคยเรียนแต่กี้ แล้วน้องมาเรียนคืน
อ่า
อ๋อ เพิ่นว่า อ่า แต่กี้เจ้าอยู่ ม. หยังเกาะ ม. สอง ได้เสังแล้วบ่ โดย เสังแล้ว แล้วเพิ่นก็ว่ามีแต่แนวนั้นแหละ อยู่ห้อง ม. สาม ก็อยู่ แล้วเพิ่นก็ว่าตั้งใจร่ำใจเรียนเด้อ สม สมกับที่เจ้าอยากเรียนหั้นแหละ บ่ต้องไปวนนำผู้ซอกลอนชาย
โอ้เพิ่นก็แนะนำดีอยู่เนาะ
ให้เจ้าตั้งใจร่ำใจเรียนกับ อ่าทาง
อืม
ผู้อำนวยการเพิ่นก็ให้โอกาสผู้ที่อยากเรียน
โอ้ที่แรกเจ้าก็เรียนอยู่สวรรค์นี่บ่
โดย โดย
อาเออๆๆถือว่ารู้จักกับเพิ่นแล้ว
ก็ดีได้ขึ้นม. สามก็ปกติ ม. สอง ก็มีแต่ผู้น้อยน้อย
ซุมื้อนี้คนเข้าโรงเรียนแต่น้อย
อืม
ส่ำเท่าจิมมี่นี่ ม. สอง
<laughs>
<laughs>
บ่โอ
ม. หนึ่งนี่ส่ำ
คุณ
้
เท่าบีมอามี
คุณแม่เดะมื้อวานนี้ยังไปซื้อเครื่องเลย แม่นหยัง
อั่น ซื้อกระโปรงเพราะว่าสาวบุญลืมจ่ายเงินเพิ่นจึงขอเงินแหน่เพิ่นว่า <laughs> แม่น้องหมวยว่า
<laughs>
อั่น สาวบุญจ่ายให้แหน่ว่าเลย ซื้อกระโปรงตัวหนึ่งเพิ่นว่าเอาบ่เสื้อส้งว่านุ่งบ่ได้แม่ว่านุ่งได้แต่กระโปรง โดย ก็เลยเพิ่นลืมจ่ายเงินซ้ำ
เออ บ่ <laughs>
เพิ่นว่า อั่นเครื่องน้องหมวยบักหลายบ่ลืม บัดแม่ตัวเดียวเพิ่นลืมเพิ่นว่า
<laughs>
โดย
เออแม่ค้าจนขอเงิน
โดย
ลืมคิดเด้
<laughs>
แบบเราซื้อคนละเทื่อเนาะ
เออ แม่นๆ
เราอาจสิลืมซื้อคนละเทื่อหั้นแหละ
มาวานนี้ก็พอดีค่ำก็พาน้องหมวยไปหยิบซิ่นได้ผืนหนึ่ง
อืม
แล้วก็ยังผืนหนึ่งค้างไว้อยู่ร้าน
เอ้าคือเอาเขินแท้ล่ะสิ้น
เพิ่นใส่รองฮอดพี้โดย ใส่เกิบผ้าใบ
โอ
เพิ่นก็เลยเอาส่ำนี้
้เออๆ กฎเกณฑ์ระเบียบของเพิ่นเนาะ
โดย
อยู่ที่
อืม
อยู่ที่ผู้มักหั้นแหล้ว ผู้ลางคนเขาก็มักล่ามหลายก็
โดย
บ่
บ่งาม
อืม
ไปโรงเรียนก็ชุดเปื้อนหลายลูกเสื้อนี่นะหาเบิ่งแหน่
กินข้าวเที่ยงแล้วบ่ล่ะนี่
ยังไม่กิน
ว่าสิไปโรงเรียนเลย
อืม น้องหมวยเข้าจักโมงซะล่ะนี่
บ่ายโมง
บ่ายโมงตรงตรงบ่
โดย
ไผเป็นคนไปส่ง
แม่
บ่แม่น
แม่
คุณแม่
คุณแม่
<laughs> แม่เป็นวินมอเตอร์ไซค์แหละบัด
โดย
<laughs>
โดย
ไปรับไปส่งลูกสาว
โดย
อ่า ก็ดีแล้วล่ะเนาะ ดีใจนำน้องหมวยหลายๆ ที่มีความรู้ต่อไปอีกบัดนี้ เรียนภาษาอังกฤษนำเด้อ
โดย โดย
เรียนเผื่อแม่บุญนำแหน่เด้อ
<laughs> โดย
<laughs> เสีย
แม่บุญหาก็ได้ ป. สี่ครึ่ง
เสียดายเวลาบ่
น้องหมวย แม่ก็ลืมเบิ่งแม่บุญคือกันมื้อนี้ก็แต่ง
เอ้า
เป็นจั่งใด
ตัวงามเป็นพิเศษมื้อนี้ลูกเอ้ย
อ้า
อ้าว ชมอีกแล้วจกออกมาแม่เจ้าของวิเศษนะ
วอีกแล้วอีกแล้ว บ่
ใส่ อ่า ใส่คาเด็บคักแน่น้องหมวยแม่ลืมเบิ่ง
บ่
สงสัยสงสัยอยากเป็นสิบสี่อีกครั้งเลย
อื ม
เออ
<laughs> แต่งตั้งให้ได้สิบสี่อีกครั้ง <chuckles>
อ้าบ่
บ่ได้แม่บุญเจ้าก็หุ่นดีได้
เออ
บ่ ป๊า
นุ่งหยังก็เข้าเลย
ดมันญ้องข้อยเด้
โอ้บัดหน้าข้อยสิให้เลาใส่ อั่นเสื้ออิงอิงรัดหุ่นเด้อ
เออ
ให้งามเลย
บัดหน้าเด้อ
แม่นบ่
แม่นให้เลาลองเบิ่งเนาะ
เป็นคนน้อยเลย
ว่าหุ่นเลาส่ำใด
หุ่นข้อยบ่หุ่น
หรือว่าอาโซใส่บือเนาะ
ฮะ <laughs>
แม่น้องหมวยอยาก
โอ้ใส่เบอร์ข้อยบ่หลายเดะ
แม่น้องหมวยอยากได้หุ่นส่ำแม่บุญเด้
<laughs> บ่ ต้องออกกำลังกาย วิ่ง
อยากได้บ่ ข้อยสิบอกสูตร
อ่า บอกบอกสิแนะนำนี่
บ่บ่บ่กินข้าว บ่กินน้ำ
โอ้ย ตายข้อยเลาะ <chuckles>
<laughs> แม่ แม่น้องหมวย โอ้ บ่ได้แล้วล่ะ
บ่
กิน ข้อยน่ะกินตลอด ก็อ้วนก็บ่อ้วน
ตั้งบ่อ้วนแม่บุญนะ
ถือมาแบบนี้
กิน
หุ่นห้อยงาม
แม่น
นุ่งหยังก็เข้า
ผู้ลาง
พี่
เบิดลาว
คนน่ะ
พี่ พี่ลูกสาวเจ้าพี่หุ่นงาม
บ่กินก็อ้วน
งามคือแม่บุญน่ะเด้
กินก็อ้วน <chuckles>
ว้า ไปให้เมือเป็นลูกสาวแม่บุญซะ
เป็นแท้เนาะน้องหมวยเนาะ
เป็น เป็นลูกสาวแท้แท้เด้อใด
เออโอ๊ยเป็นลูกสาวข้อยนะ
โดย
ข้อยแพงเด้อข้อย
โดย
ยุงขบนี่ข้อยตีโลด
สาวใดสาวใด
แม่บุญ แม่บุญบ่มีลูกสาว มีลูกสาวเนาะ มีแต่ลูกชายเนาะโดย
บ่มีมีแต่ลูกชาย
ลูกชายสามคนเด้เพิ่นน่ะ
ลูกชายสามตึกเลยข้อย
โดย
มีแต่เพิ่นสิเอา อั่น นางสาวมาเลี้ยงแหล้วบัด <laughs> ยกให้
โดย ยกให้เลยนี่นะ
ลูกชายก็ใหญ่แล้ว
เลยบ่
เขาสิไปไผไปมันเดะ
สิไปอยู่บ่น้องหมวย เป็นลูกสาวเพิ่นน่ะ
ไป
ไปบ่
เอ้ เรียนจบไวไวเด้อซะแม่บุญสิมารับ
เอ้า แท้บ่ แท้บ่
แท้
โอ
เบิ่งเห็นบ่สาวนวล
้ ตายโลดบาดนี้เจ้าสิ
เจ้าสิให้เจ้าสิให้เมือนำข้อยบ่
ให้เมือ
เจ้าสิอยู่ผู้เดียวได้บ่
ได้เนาะลูก
ว้า
ไปไปมามาเนาะ
เนาะ โดย
อ่าไปไปมามา
โอ๊ยข้อยอยากได้อะตั้ง
ตามใจลูก
อือ อะ ตั้งใจเรียน ตั้งใจเรียน เดี๋ยวแม่บุญสิมาจอบดู๋ดู๋
เรียนจบค่อยว่ากัน
อืม
<laughs> ตอนนี้อยู่นำแม่ก่อน <laughs>
โดย
อันนี้แม่แฮ่งบ่มีหมู่อยู่เนาะ
บ่ แม่นแม่น
จักหน่อยเพราะว่า
ไปน้อติ
ดังก๊อกก๊อกอยู่ในห้อง บ่สิงวกซ้ายงวกขวา
แม่น้องบวย นอนบ่หลับคือเก่าแม่บุญเด้
เป็นจั่งใด
เอ้า
มันก็บ่หลับคือเก่า
มักกะลิงดังบ่
ดิ่งดังโดยมันแบบมีไอ้ทงไอ้ตงไอติมแหน่
มาหยังอะน่ะ ตัวเตือนบ่อะน่ะโอ
โดยอัน
อ๋อ เตือ้น
เตือน
ตัวเตือน
ภัยเตือน
ภัยอะนะ
สัญญาณ
ภัยแต่มื้อวานสัญญาณเพิ่น
โอ
สัญญาณ <laughs> โดย
้ คักๆๆเออ
อ่า บ่าวจันมอบมาให้โดย นี่เพิ่นก็นี่นำอีก
โดยโดย
ก็เพราะว่าเราก็ไคแหน่แล้ว
อืม
รถหยังก็ปลอดภัยโดย โดย อ่ะ ทางน้อง
ไคกว่าเก่าเนาะ
โดย
จักว่าได้เวลาน้องหมวยสิไปโรงเรียนแล้วบ่จักอันนี้
จักโมงแล้วล่ะ
บ่ คือสิไปแล้วบ่จักอีหล่ะ
บ่ายโมงสามสิบหกไปแล้วบ่ล่ะบ่ายโมงสามสิบหกได้ได
โดยโดย
สามสิบหกก็แล้วเนาะ
เออโดยโดย
ไปบ่ ไปเลยไปเลยไปเลยค่ะ
ไปสละเตรียมอุปกรณ์
โดย
ไปเครื่องของไปเอาไปเอา
ขึ้นรถ
เพราะว่า
นั่นน่ะแม่ก็ไปหาปึ้มให้ลูกแหน่
มื้อนี้
โดย
มื้อนี้บ่ได้ถือปึ้มไป
บ่
เอ้า
เรียนแบบพิเศษ
สิเอาวิกบ่ให้แม่ฮะ
โสดๆบ่โอ
พิเศษแล้วมื้อ
้วิเศษ
อ่า
นี้บ่
สุด
บ่โอ
ได้ถือปึ้มไป
อืม้พ่อพี่น้องเอ้ย
อาเตรียมเตรียมซะอีหล่ะ
ทางน้องเพิ่นลืมเวลาเวลาได้ได้นี่อ้าโธ่บ่ายโมงครึ่งกว่าแล้วล่ะเอ้ย
จั่งใดเจ้าสิบ่ทัน
ใส่ไม่ลูกเกิบได้ไหม
อืมไปไปไป
โทษเด้อแม่บุญเด้อ
เอาเลยตามสบายให้น้องเพิ่นสิแต่งเครื่องไปโรงเรียนแล้ว
โดยโดยตามสบายเด้อ อ่า
แป๊บนึงปิด
พอแต่เว้าพากันเว้าเฟินพ่อพี่น้องเอ้ยตัวลืมเวลาเวลา
เว้าไป ลืมเวลาลูกสาวแต่บ่ได้กินข้าวซ้ำบ่จักบาดนี้
<laughs> ข้าวเด้ฉันยังบ่ได้กินบ่
ถามกี้นี่ยังบ่ทันได้กินข้าวอยู่
โอ้ยังบ่ได้กิน กินก่อนเป็นหยังอีหล่ะกระเพาะขึ้นได้เจ้า
บ่บ่เดี๋ยวแม่บุญสิเอาขนมมาให้กินไปนำทาง
อืมเอาขนมข้าวต้มมาฝากเพิ่น
เพื่อนนะเกือบก็ได้ลูก
พอได้ห้องท้องห้องไส้อืม
นั่นแม่ใส่เกือบแตะก็ได้
ไปแล้ว
ก็บ่ได้ไกลปานใดติประมาณจักลัก
จ้ะ ซ้ำนี่ไปอัน เก้าสิบสองประมาณนั้นน่ะโดย
โอ้ก็บ่ก็ประมาณสองกิโลบ่
ลื่นน้อยหนึ่งโดย โดย
โอ้เออๆๆไคอยู่ซะบ่ไกลปานใด
ขี่รถบ่ไปนี่
อืม
แม่มวย
นี่เด้อขนมเด้ออยู่ในกระตารถเด้อไปหยำกินนำทางก็ได้ใส่ถุงยางก็ได้
โอ้ย
อะลูกอะ
อืมโหแต่งตัวงามแล้ว
ไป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 
แม่เด้ซะบ่ได้มีหมวกกันน็อกบ่
แม่บ่
กันกระทบต้องใส่
แม่นๆใกล้เวลาเวลาเพิ่นไปแล้วบัดนี้
เพื่อความปลอดภัยแม่น้องมวย อา เอาเข้าในเมืองในนาต้องใส่หมวกกันน็อกเด้
ค่อยไปค่อยมาเด้อเจ้าก็ได้
ค่อยขับค่อย
โดย
รถแฮ่งหลายอยู่เข้าในเมือง
ไป แม่นๆ
แม่น้ำมวยกะใส่แล้วเจ็บหัวหมวกกันน็อก
แบบข้อย เดี๋ยวนี้แล้วเรื่องแน่
ใส่แล้วให้เจ้าเปิดอันนี้ออกถ้าเจ้าอันนั้นนะเป็นวินหั้นนะ
ใส่เจียว อือฮึแต่ข้อยใส่แรกๆนี่ข้อยก็เจ็บหัวเดะ
โดย เจ็บนะแม่บุญนะ
เอายาลมยาหม่องไปเรื่อยๆค่ะว่าเรามักเป็นน่ะ
เราพกตลอด
แบบว่าบ่ถือใส่หมวกกันน็อก
มีอยู่บ่ล่ะ
โดยมี
อืมถ้าบ่มีบัดหน้าว่าสิซื้อมาฝาก
เอาซื้อแอบซำนี้แหละ
อื
เอ
มไปแล้ว
อเจ้า
เอาลูกเอาขนมนี่อะ
อบผิวอบผิว
ห่อนั่นก็ได้ใจแม่บุญดีกว่า
เด้
โอ้ยหอมนะ
อโดยๆอาไป
<laughs>
คิวน้ำหอมได้บาด
โรงเรียนนี่แหละ
คิ้วน้ำหอม
เว้าแนวใดแนวนี้บัดนี้
<laughs> แม่บัดคิ้วน้ำหอมอ้อ
เออ
ล็อกไปเด้อ
ไป
ผู้สาวเฮ้ย
โรงเรียนพุ่นเด้
อา
แต่งตัวงามแล้วสิไปโรงเรียนบัด
เออสูงหัว
ตั้งใจเรียนเด้ออีหล่าเด้อ
โดย
เออ
ไปกันเด้อแม่เด้อบัดนี้เด้อ
อ่ะไปไป
โดยโดย
โด
โดยโดยโดยสบายด
อ่ะสบายดีลูกหล่ะอ่ะตั้งใจเรียนคอยไปคอยมาเด้อแม่ก็ได้
ีไปไปเดิน ทางปลอดภัย โดยโดย
เอากุญแจได้เอาให้เจ้าละได้
เอ้า
เอาเอา
หลงได้บ่ หลงวนไว้เด้อ
แม่หา
บ่แม่นถิ่มเขาในเฮือนแล้วบ่จัก
<laughs>
แม่ในตั้งขี้ลืมมาดีได้แม่
โอ้โอ้ยใจเย็นๆบัดหน้าได้เจ้าหาเสือกคล้องคอไว้เด้อ
เฮาลืมมาลี มื้อเช้านี้เฮาก็หาจนเมื่อยไปหาน้องมวย
เออ
ดีแล้วเอาไว้ลูกหนึ่งลูกหนึ่งก็แยกไว้
โดย
แม่น
บ่ให้
เฮาเอาไว้แล้วโดย
แม่น ต้องมีอันนั้นเด้ใส่อันนั้นแน่
หาเสือกไว้หาเสือกไว้
เอาไว้เด้อลูกเด้ออันนี้เด้อเอาไว้ซื้อชุดกีฬาเด้อมันสิเสียเด้อเออเอาสิพันก็พอละต้องเอาลาย
อื ม <laughs>
ประหยัด
เจ้าหั้นแหละสิเหียระวังโทรศัพท์
อันเดี๋ยวแม่มุนเพิ่มให้อีกตัวนี้
สำคัญ โดยโดยโดย
สบายดี
สบายดีสบายดีอ่าไปไป
ตั้งใจทำตั้งใจเรียน
บาย
เดินทางปลอดภัย
โอ้ยนั่งสั้นบ่แม่บุญนั่งบ่เป็นได้ยันตก
บ๊ายบาย
<laughs>
ไปแล้วน้องมวย
แม่เพิ่นไปส่งแล้วพ่อพี่น้อง
ดีใจครับ
อ่ะก็ประมาณนี้แหละเนาะ
เรียนสำหรับ
ดีใจน้ำเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพี่น้องเนาะทางน้องมวยเพิ่นก็ได้ไปฮ่ำไปเฮียนแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ทางแม่เพิ่นไปส่งส่งแล้วก็ไปส่งแล้วก็ไปก็มาแหละเนาะทางแม่เพิ่นก็อ่าขับรถก็อาจสิเก่งอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยเนาะอ่าหลังจากที่เห็นน้องเพิ่นเฮียนพ่อแม่พี่น้องก็ทางเฮาก็ดีใจนำเนาะ ที่มีผู้ใหญ่ใจดีหรือว่าผู้ใหญ่ใจบุญช่วยสู้เข้ามาอุปถัมภ์ทางน้องเพิ่นเนาะพ่อพี่น้องเนาะอ่าได้ทำได้เขียนต่อพ่อพี่น้องเอ้ยก็สิมีอ่าความรู้ความฉลาดต่อไปอีกเนาะพ่อพี่น้องเนาะโดยอ่าหลังจากที่เพิ่นใส่ชุดนักเรียนแล้วเนาะพ่อพี่น้องก็ดูดีไปอีกแบบหนึงเนาะพ่อพี่น้องเนาะโดยก็ทางน้องเพิ่นก็สูงใหญ่เนาะพ่อพี่น้องเนาะโดยอ่าก็สำหรับคลิปนี้เนาะทางสนวนก็สิได้อำลาพาจาก ทุกๆคนไปก่อนพ่อพี่น้องเอ้ยไว้พบไว้พอสันนอคลิปหน้าก็สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปแล้วเนาะขอกล่าวคำว่าสบายดี